ผมกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูตัวเกมใหม่ล่าสุดครับ ที่กำลังจะเปิด Alpha Test ให้กับเราในวันที่ 4 มกราคมถึงวันที่ 8 มกราคมนี้ครับ กับทางค่ายของ PlayPark นะครับที่เปิดเป็นลิขสิทธิ์แท้นะจากเวอร์ชันเดิมครับที่เราเคยเล่นใน TS Online ครับและมาปรับเป็นเวอร์ชันของ TSX Online โดยใช้ระบบ Play to Earn เข้ามาร่วมด้วยนั่นเองจะเปิดในระบบมือถือนั่นเองครับเราสามารถดาวน์โหลดผ่านทาง Google Play ได้นะตอนนี้นะครับใครที่ไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนที่แล้วนะครับเขาก็จะส่งเมลให้กับเรา และเราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งเกมได้ก่อนนะวันนี้ก็คือวันที่ 3 มกราคมครับที่ผมทำคลิปมานะครับและในเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาได้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้กับเราเรียบร้อยเลยครับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกได้นะครับจะมีอยู่1เซิร์ฟเวอร์นะในวันที่ 4 มกราคมครับที่เราจะสามารถเข้าได้ โดยเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็น Multiverse นะครับผมโดยเซิร์ฟเวอร์นี้เราก็จะรอวันที่ 4 มกราคมครับเขาก็จะเปิดให้เราเข้าไปนะครับผมใครที่ยังไม่ไปดาวน์โหลดนะครับก็ไปเช็คเมลเรียบร้อยนะและใครนะครับที่ยังไม่ไปเช็คว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์เข้าหรือเปล่านะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ทั้งหมดเลยครับมันจะมีรายละเอียดทั้งหมดให้กับเรานะครับโดยเวอร์ชันนะครับที่จะปรับเป็นภาษาได้เนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ภาษาเลยครับภาษาจีนอังกฤษไทยนะครับอันนี้จะเป็นเวียดนามนะก็มีอยู่ 4 ภาษาเวอร์ชันเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นั่นเองครับโดยลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของ PlayPark นะครับโดยจะใช้ระบบเดียวกันเลยนะครับ โดยจะใช้ระบบ patch เดียวกันกับ TS Online ที่เปิดณปัจจุบันอยู่นะครับ แต่จะปรับในส่วนของเพิ่มเติม Input เข้ามาครับ ก็จะเป็นในระบบ Play to Earn นั่นเอง และวันนี้ครับผมจะมาบอกให้เพื่อนทั้งหมดเลยครับ ระบบที่จะเปิดในวันที่ 4 หรือพรุ่งนี้ 4 มกราคมครับ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นและรับกิจกรรมตอนเกมเปิดจริงครับ ก็จะมีการแจกเหรียญด้วยนะครับ แจกรางวัลในการสุ่มกาชา แจกขุนพลต่างๆ ด้วยเหมือนกันครับ มีอะไรบ้าง มีเงื่อนไขยังไงในการเล่น Alpha Test ในรอบนี้ครับ เรามาฟังในคลิปนี้คลิปเดียวครับผม ใครที่ดูแล้วอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับเอาละครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดูกันก่อนครับประกาศนะครับสิทธิในการเข้าร่วม Alpha Test รอบนี้ครับใครที่ยังนะครับไม่ไปตรวจสอบสิทธิ์นะก็ไปตรวจสอบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้กับเพื่อนนะลิงก์นี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆเข้ามานะครับเพื่อนๆเนี่ยมากดตรงคำว่า Alpha Test ตรงนี้ครับกดคลิกที่นี่นะครับพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นตาราง Excel แบบนี้ครับว่า ให้เราเช็คอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่เขาประกาศนะ แล้วเราก็มาใส่นะครับตรงคำว่ารูปแว่นนะตรงเมนูค้นหาอย่างนี้ครับผมเราก็ค้นหาสมมติว่าเราจะใส่อีเมลเข้าไปนะครับให้เราค้นหาอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่ตัวหนังสือนะครับนี่มันก็จะขึ้นเมลเราเลยนะครับถ้าเราได้รับสิทธิ์นะเราใส่กี่อีเมลก็แล้วแต่ครับมันก็จะขึ้นสิทธิ์ตรงนี้แหละสิทธิ์เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเขาก็ได้สรุปมาแล้วว่ามีอยู่ 1,500 ID นะครับในการสมัคร Beta Test รอบนี้ออกมาครับและเขาก็จะมีเงื่อนไขให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ของรางวัลในการเล่น Alpha Test ในรอบนี้ครับเงื่อนไขเนี่ยก็คือ1นะครับเราต้องได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วม Alpha Test นะครับตัวละครของเราที่เราเล่นในช่วง Test เนี่ยต้องเลเวล30 ขึ้นนะยังมีคนที่เพื่อนๆนะครับอาจจะสงสัยอยู่ว่าเอ้ยถ้าเราเล่นรอบ Alpha Test เนี่ยจะรีข้อมูลทุกอย่างหรือเปล่าทางทีมงานก็ได้บอกมาแล้วนะครับจะรีหมดทุกอย่างเลยนะครับจะรีหมดทุกอย่างก่อนเปิดจริงนะแต่วันที่ 4 ถึงมกราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นมาเดี๋ยวเรามาฟังกันครับเงื่อนไขต่อมานะครับการที่เราจะได้รับรางวัลก็คือขุนพลที่เราต้องมีเนี่ยก็คือสีม่วงขึ้นไปนะใน ID ของเราที่เรา test นะครับและเงื่อนไขนะครับในการขุดเหรียญโทเค็น TSX Coin นะครับก็ต้องได้มากกว่า 1,000 เลยนะครับ 1,000 เหรียญเลยนะเพื่อนๆนะก็และนะครับหลังจากที่เราจบเนี่ยจบAlpha Test นะครับก็จะมีแบบสอบถามให้กับเรา เราก็ลงแบบสอบถามนะครับแล้วก็ส่งโดยก็จะมีการใส่เลข Account หรือเลขบัญชีที่เป็น Bitkub Next นั่นเองครับใครที่ยังไม่มี Bitkub Next นะครับก็เตรียมไว้เลยนะเพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยเชื่อมกระเป๋า Bitkub Next ของเราเนี่ยตั้งแต่ Test Beta เลยนะครับ ตั้งแต่ Alpha Test ในรอบนี้เลยเพราะว่าจะต้องใช้กระเป๋านะครับ Bitkub Next เนี่ยในการรับรางวัลเหรียญนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่กระเป๋าของเราเลยนะในช่วง Alpha Test นั่นเองครับและรางวัลทั้งหมดเนี่ยเขาก็บอกว่านะครับก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 1,500 ครับผม 1,500 เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะสำหรับผู้เล่นนะครับผู้เล่นแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 750 ครับผม 750 รางวัลเนี่ยก็จะมาจากคนที่สมัครลงทะเบียนในหน้าเว็บได้เข้าร่วมสิทธิ์นั่นเองครับและอีก 750 เนี่ยมาจากกลุ่มทดสอบจาก Bitkub นั่นเองนะครับเอาละครับเราดูของรางวัลครับของรางวัลเนี่ยก็จะมีนะเหรียญดวงวิญญาณนะครับแล้วก็บัตรสุ่มขุนพลนะครับ5ใบบัตรสุ่มการ์ดอีก5ใบครับแล้วก็เหรียญ Bitkub นะครับให้กับเราด้วยนะ 2K ครับนั่นเองนะจะเข้าในส่วนของ Bitkub Next เรียบร้อยเลยนะครับก็ได้2โทเค็นเลยนะครับเพื่อเป็นทุนนะทุนเวลาเปิดเกมนะครับพอดีเอาไว้เปิดกาชานั่นแหละง่ายๆเลยนะ <laughs> แล้วก็รางวัลพิเศษนะครับก็จะเป็นแบบว่าบัตรเล่นสนุก 7 วัน อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบไอเทมในเกมที่เอาไว้ใช้เปิด VIP อะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ 7 วันนะก็โอเคนะครับใครที่อยากจะได้รางวัลในการ Alpha Test นะก็ของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับเขาก็จะส่งเป็นโค้ดในอีเมลของเราที่เราใช้เล่นนะครับและตรงตามเงื่อนไขด้วยนะเขาจะส่งเข้าอีเมลของเรา และก็เราค่อยเอาอีเมล เราค่อยเอาโค้ดนะครับ ไปใส่ตอนที่เปิดจริงนะครับ ตอน Open Beta นะ พอ Open Beta เนี่ยเราไปใส่ในโค้ดนะครับ เราก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้แหละทั้งหมดเลยนะ ในตอนเปิดจริงนะครับ โอเคนะอันนี้เงื่อนไขนะครับผม ทีนี้มันจะมีระบบอะไรบ้างครับ ที่จะเปิดใน Alpha Test ในวันที่ 4 มกราคมถึงวันที่ 8 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้แหละก็จะมีระบบนะครับเรื่องของการขุดเหรียญนะครับนี่ใครที่แบบว่ายังไม่รู้ระบบขุดเหรียญนะกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำไว้นะการขุดเหรียญเนี่ยง่ายๆครับผมสรุปให้กับเพื่อนฟังเลยขุดเหรียญเนี่ยก็จะแบบว่ามีพนักงานขุดให้กับเราอยู่แล้ว และเราเนี่ยต้องตามหาทรัพยากรวัตถุดิบนะครับในการป้อนอาหารป้อนอาหารเนี่ยก็จะเป็นก้อนเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมเราต้องไปตีมอนนะครับเลเวล61 ขึ้นไป พอตีเลเวล61 ขึ้นไปแล้วเราก็จะได้อาหารมาทำการขุดเหมืองนั่นเองครับ ต่อมาครับระบบอะไรบ้างระบบขุนพลนะครับ ระบบขุนพลเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าในการอัปเกรดนะเอาขุนพลเนี่ยออกไปต่อสู้นะครับนี่ก็จะเป็นค่าสถานะและก็ขุนพลต่างๆ แล้วแต่ดวงของเพื่อนที่ในการเปิดนะครับสุ่มกาชานะในรอบ Alpha Test ก็ไปลองกันให้หมดนะครับ ทุกอย่างนะ status อะไรมีขุนพลอะไรที่เป็นตัวแบบเด่นๆ ตัว meta บ้างนะครับ ก็ไปเลือกกันเองนะตอน test พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยรู้กันแหละ ระบบตีบวกนะครับ ระบบเสริมแกร่งระบบตีบวกให้กับขุนพลเราต่างๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันพรุ่งนี้ครับผมระบบต่อมาเนี่ยก็จะเป็นระบบอุปกรณ์ต่างๆ ของขุนพลเรานะครับ ว่าเราจะหาอุปกรณ์ต่างๆ มาใส่นะครับ ใส่ในขุนพลนะพวก อุปกรณ์ พวกอาวุธต่างๆนะครับอัพดวงอัพดาวยังไง ก็ระบบ TS ออนไลน์เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรแต่จะเอาระบบโทเค็นเนี่ยเป็นตัวไอเทมหลักที่จะใช้ในการอัปเกรดซะส่วนใหญ่นะใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ อันนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังเฉยๆว่าในรอบ Alpha Test พรุ่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ระบบ rune นะครับ ระบบ rune ก็มีนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเรื่องของการผูกกระเป๋า Bitkub Next นะครับ เขาก็ได้ทำคลิปให้กับเราดูแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ พอเข้าตัวเกมออกมาเนี่ยเราก็ต้องไปเชื่อมกระเป๋า Bitkub Next ไว้ก่อนนะ ตอนเปิด test เนี่ยเราเนี่ยจะได้แบบ test ด้วยนะครับว่ากระเป๋าของเราที่เชื่อมนะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนโทเค็นเนี่ยแลกยังไงเขาจะมีให้เรา test อยู่นะครับผมจะมี test อะไรบ้างเนี่ยก็จะมี 1 แลกเปลี่ยนเหรียญนะครับจาก TSX Coin เนี่ยไปเป็น TSX Token นะครับที่จะเอาไปขายเป็นเงินจริงนั่นแหละ แต่อันนี้ก็จะเป็นระบบ test นะในวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 นะครับ การแลกเปลี่ยนไอเทมที่จะออกไปเป็น NFT ขายใน Marketplace ในตัวเว็บนะครับผมนี่ก็จะให้เราลองเหมือนกัน ในการเปลี่ยน NFT นะครับไอเทม NFT ในเกมNFT บนตลาด Marketplace เนี่ยเขาจะให้เรา test ทั้งหมดเลยนะครับ และเวลานะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการแบบว่าบกพร่องนะเขาก็จะมีเวลาให้กับเราด้วยนะครับในการ test ขายของต่างๆนะขายอุปกรณ์ NFT ต่างๆเนี่ยแลกเปลี่ยนเหรียญเนี่ยในเวลานะครับ5โมงเย็นถึง5โมงเย็น5นาทีรอบ 2 ก็จะเปิด3ทุ่มถึง3ทุ่ม5นาทีครับก็คือจะมี 2 รอบอะใน 1 วันนะครับให้เราลอง test ดูนะครับ ครั้งละ 5 นาทีอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมถ้าใครอยากจะลองนะก็สามารถ test ได้นะครับและเขาก็จะมีแบบว่าถ้ามันมีปัญหานะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยไป ตอบนะครับ ไปบอกเขาว่าเอ้ยมันบั๊กตรงนี้นะ ก็ไปตอบที่หัวข้อทดสอบพิเศษนะครับ การตอบเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ มี รางวัลให้กับเราด้วยนะ เพราะว่าเขาจัดกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ และเขาก็เน้นมาสุดๆเลยนะครับ ก็การใช้เนี่ยจะรองรับอยู่ 2 ระบบใช่ไหมจะมี MetaMask กับ Bitkub Next นะครับ แต่ว่าเขาแนะนำให้เรานะครับใช้ Bitkub Next เพราะ Bitkub Next เนี่ยจะไม่เสียค่าแก๊สนะครับผมถ้าเราใช้ MetaMask เนี่ยเราจะเสียค่าแก๊สฟรีในการทดสอบนะ ก็แนะนำเลยนะครับว่าให้ใช้ Bitkub Next จะได้ไม่เสียค่าฟรีเนาะแล้วก็การส่งรางวัลนะครับ ก็จะเข้า Bitkub Next ก็จะง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ ในการเชื่อมต่อเขาก็จะมีคลิปให้กับเรานะครับ เชื่อมต่อ Bitkub Next Chain แบบ Testnet นะ ยังไม่ใช่ chain จริงนะครับ เขาก็จะมีให้กับเราด้วย ก็ตามคลิปเลยนะครับ วิธีผูกกระเป๋ายังไงก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะมีแบบว่าให้เราเข้าไปที่เกมนะครับ แล้วก็ไปติดตั้ง chain นะครับที่เป็น chain Bitkub Next Testnet นะพอไปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราค่อยมารับเหรียญนะครับครับนะเพื่อที่จะเอาไป test ในเกมได้ครับผมใครอยากเติมสุ่มกาชาแลกเปลี่ยนเหรียญเนี่ยเอาให้สุดเลยนะครับในช่วง test นะโอเคนะครับ ก็กิจกรรมมีอะไรบ้างครับ กิจกรรมเนี่ยหนึ่งก็คือกิจกรรมลงเล่นนะครับ เพื่อรับไอเทมครู วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 นะครับมกราคม 2567 ลงทะเบียนเข้าร่วมนะครับอัลฟานะครับในการเข้าเล่นนะก็เลเวล 30 ขึ้นไปนะครับขุนพลสีม่วงนะขุด TS Coin ได้ 1,000 เหรียญนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่เราต้องทำนะที่เราทดสอบนะครับ ถ้าเราอยากได้รับรางวัลนะ ถ้าใครทำไม่ถึงก็ไม่สามารถรับรางวัลได้นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็จะมีกิจกรรมแบบว่าไอเทมสนับสนุน ถ้าเราเข้านะครับทุกวันเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลพวกนี้ เพื่อที่เราเนี่ยจะไปคอนเทนต์ต่างๆ ได้นะครับ ในการปั้นตัวละครนะ เราถึงจะไปเร็วนะครับ เพื่อจะศึกษาเนื้อหาได้มันไวๆนะครับ ก็เข้ารับทุกวันนะครับ เพื่อรับไอเทมพวกนี้นะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรม Bug Hunter นะครับ ก็คือถ้ามันมีบั๊กอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถส่งเข้าแจ้งได้และถ้าเราส่งแจ้งนะครับเป็นคนแรกๆเลยนะครับ รายละเอียดครบถ้วนเนี่ยไม่ซ้ำกับผู้อื่นที่แจ้งมานะครับเขาก็จะให้รางวัลของเรานะครับ รางวัลนี่คืออะไรนะครับ นี่เห็นไหมบัตรขุนพลนะครับ นี่สุ่มตั๋วสุ่มกาชาขุนพลครับทั้งหมดเนี่ย500 รางวัลคือเยอะเกิน สูงสุดนะครับอยู่ที่ 10 โค้ดต่อ ID ครับ เราสามารถส่งบั๊กได้10 ปัญหานะครับ แต่ต้องไม่ซ้ำกับเพื่อนนะ เราก็ส่งไปเลยครับ เราติดบั๊กอะไรเราก็ส่งไปเลย อย่างต่ำก็คือเขาให้เรา 10 โค้ดอยู่แล้วต่อ ID นะครับ นี่ 500 รางวัลครับ บัตรตั๋วสุ่ม เจอปัญหาแจ้งไปเลยครับ กิจกรรมต่อมาครับก็คือ World Boss นะครับผม World Boss เนี่ยก็จะมีการแข่งขันนะครับ ใครที่ทำ damage ใน 10 อันดับแรก เขาก็จะให้รางวัลเราไปเลยนะครับ ถ้าใครทำ damage ในการตี World Boss นะครับได้นะ เขาก็จะรางวัลนะครับก็คือให้ วิญญาณนะครับขุนพลกวนอูหนึ่งเนี่ยโอ้โหได้กวนอูไปเริ่มเล่นนะครับในช่วงเริ่มต้นได้นะกิจกรรมทั้งหมดครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ผมนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับใครที่อยากตอนนี้นะครับใครที่รอไม่ไหวอะไรก็แล้วแต่นะครับไปโหลดที่ Play Park ได้ก่อนครับเราไปเล่นในส่วนของเวอร์ชัน TS Online ไว้ก่อนก็ได้วันนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยเราค่อยไปเล่นตัว Test Alpha จริงนะครับของ TSX เพราะว่าจะใช้ในรูปแบบของการเล่นเนี่ยในระบบเดิมเลยนะครับของเกม TS Online นะสำหรับระบบคร่าวๆครับคนที่ยังไม่เคยได้ไปลอง test นะครับในระบบของ TS Online นะก็คร่าวๆเลยเดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆเลยครับการเล่นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆ MMO นะครับผสมกับแนว Turn Based นะเวลาเราเข้าไปฟาร์มเข้าไปต่อสู้เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ Turn Based นะครับก็จะมี quest ลง quest หลักเหมือนกันหมดเลยนะครับ quest หลัก quest รองนะครับก็จะให้เราทำกันไปก่อนในช่วงแรกเพื่อที่จะทำตัวละครนะครับเพื่อที่จะหาของไปสุ่มกาชาเพื่อที่หาขุนพลหลักๆเลยนะครับเกมนี้ก็คือต้องเป็นเรื่องขุนพลนะครับ ใครที่แบบว่าอัปเกรดตัวละครขุนพลได้ดีกว่านะครับคนนั้นเนี่ยก็จะสามารถหาทรัพยากรได้เยอะกว่าชาวบ้านนั่นเองครับเวลาเล่นเนี่ยเอากิจกรรมเอาอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันก็เอาง่ายใช่ไหมเราก็จะติดอันดับ rank สูงๆนะครับเราก็จะได้รับเหรียญในส่วนของ TSX Coin เนี่ยได้เยอะกว่าชาวบ้านนั่นแหละครับง่ายๆเลยนะครับระบบเนี่ยก็จะมีแบบติดตั้ง skill เหมือนกันทั้งหมดเลยครับที่เราเคยเล่นมานะใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก็ลองมาศึกษาดูของ PlayPark TS Online ก่อนก็ได้ครับเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับผมณตอนนี้เนาะนี่ก็คล้ายๆกันเลยครับฟาร์มไปเพื่อหาของอัปเกรดไปเรื่อยๆช่วงแรกเนี่ยเราน่าจะต้องได้มาทำในส่วนของ guide quest เริ่มต้นนะครับผมให้มันจบก่อนเพื่อรับของรางวัล และจากนั้นเราค่อยไปเปิดสุ่มนะครับ ถามว่าสายฟรีมันเล่นได้ไหมได้นะสายฟรีเล่นได้นะครับแต่จะไปช้าหน่อยแล้วก็พวกเหรียญนะครับก็อาจจะหาช้าเพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราต้องเร่งเลเวลของเรานะครับไปถึงเลเวล61เพื่อที่จะไปฟาร์มของกับมอน61นะแล้วเพื่อที่จะเอาอาหารเนี่ยที่มัน drop จากมอนนะครับมาให้กับตัวขุดของเรานะครับเพื่อกินนะก็ตัวขุดของเรามันจะเยอะตามเลเวลของเรานะครับมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะยิ่งเราเล่นไปสูงๆนะครับในช่วงแรกเนี่ยหาอาหารได้เยอะใช่ไหมเราก็จะขุดได้เยอะครับนี่คือ limit ในการหาเหรียญของเกมนี้นะครับและเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่จะหาเหรียญเฉยๆนะครับเหรียญเกมนี้เนี่ยจะทำของด้วยนะครับอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างเลยนะครับมันคือ NFT เราสามารถ swap นะครับอุปกรณ์ NFT ได้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะรองเท้าต่างๆเพื่อที่จะอัพดาวต่างๆเนี่ยใครที่ทำแบบว่าอัปเกรดดาวสูงๆหรือของหายากจาก world boss อย่างนี้ครับเราก็ไป trade ขายเป็น NFT ได้ครับเกมนี้มันหลากหลายนะถ้าถามว่าเกมมันสร้างรายได้อย่างไรนะครับมัน earn ยังไงถาม ต้องบอกเลยครับว่า TS Online เนี่ยเป็นหลากหลายมากนะครับในการที่จะเอาไป earn นะเพื่อหารายได้นะครับเกมนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมครับใครที่อยากจะเล่นยังไงนะครับทิ้ง Discord ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อที่จะสร้างกิลด์นะใครที่อยากจะเล่นนะครับในส่วนเกมนี้ออกมาเนี่ย ในส่วนของการเปิด test นะครับผมก็จะเล่นอยู่แล้วนะก็น่าจะ stream กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ในเกมนี้ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในวันที่ 4 ก็จะ stream แล้วก็เริ่มที่จะทำคอนเทนต์นะครับเพื่อใส่เนื้อหาให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับเกมนี้ถามว่าการหารายได้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับแต่ดูจากช่องทางที่เราไปศึกษามานะครับดูจาก white paper ต่างๆมันน่าเล่นนะครับและการหารายได้เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากเดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม